สำหรับกลมบางกรวย หรือนายณรงค์อุ่นแพทย์เป็นผู้กว้างขวางในวงการมวย ในฐานะเจ้าของค่ายกบางกรวย และเป็นเซียนมวยที่โด่งดัง โดยร่วมกับค่ายของสมมาตรหงสกุล เอานักมวยมาคละยี่ห้อกลมบางกรวยจนโด่งดังหลายคน โดยเฉพาะโรเบิร์ตแก่นนรสิงห์ที่เปลี่ยนมาเป็นโรเบิร์ตกบางกรวย และเป็นประธานชมรม เกาะติดคิดตัง ซึ่งดูแลเซียนมวยในสนามมวยต่างๆ นอกจากนี้ยังเป็นเจ้าของสถานบันเทิงบางกรวยสัมพันธ์ เจ้าของคิวมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ในย่านบางพลัดและบางกรวย เรียกได้ว่าเป็นผู้กว้างขวางในจังหวัดนนทบุรี อดีตผู้กว้างขวางรายนี้ เขามีลูกน้องบริวารจำนวนมาก เคยถูกลอบสังหาร ทั้งยิงและวางระเบิดหลายครั้ง แต่ก็รอดตายมาได้ทุกครั้ง เพราะความขัดแย้งในแวดวงเจ้าพ่อ ที่เกี่ยวข้องกับการพนันมวย ล้มมวย ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน เมื่อคนร้ายลอบวางระเบิดรถของผู้กว้างขวาง และเซียนมวยชื่อดัง ระหว่างจอดอยู่ภายในโรงเรียนเตรียมทหาร แต่บังคับให้ไประเบิดข้างนอก กลมบางกรวย หรือนายณรงค์อุ่นแพทย์ คือเหยื่อระเบิดในครานั้น แต่คนที่รับเคราะห์ตายแทน กลับเป็นนางสาวพันนีพ่วงสมบัติ แฟนสาวของกลมบางกรวย โดยเหตุระเบิดครั้งนั้น เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ กลมบางกรวยพร้อมแฟนสาว และสิบเอกจากเมตตา ลูกน้องคนสนิท เดินทางมาดูมวยที่สนามลุมพินี ขากลับก็ขึ้นรถเบนซ์รุ่น อี สองสองศูนย์ สีเทาดำ หมายเลขทะเบียน สามสสลา แปดเก้าเจ็ดเก้า กทม กลับบ้านพักที่บางกรวย โดยกลมบางกรวยเป็นคนขับ แฟนสาวนั่งคู่หน้า และลูกน้องนั่งอยู่ด้านหลัง เมื่อรถแล่นมาถึงทางด่วนขั้นที่สอง รถเบนซ์ของเซียนมวยชื่อดัง ก็เกิดระเบิดขึ้น นางสาวพันนีแฟนสาว เสียชีวิตคาที่ ส่วนกลมบางกรวยและลูกน้อง ได้รับบาดเจ็บ กลมบางกรวย ถือว่ารอดตายอย่างหวุดหวิดที่สุด เนื่องจากปกติ เขาจะนั่งคู่กับคนขับที่เบาะซ้าย ซึ่งเป็นจุดที่คนร้ายติดระเบิดเอาไว้ แต่เนื่องจากวันเกิดเหตุ คนขับรถเกิดป่วย กลมบางกรวย ซึ่งไม่ไว้ใจโชเฟอร์คนอื่น จึงตัดสินใจขับรถเอง แฟนสาวที่นั่งที่ประจำของกลมบางกรวย จึงกลายเป็นเหยื่อระเบิด ผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิด ตรวจดูหลักฐานพบว่า คนร้ายติดตั้งระเบิด ซี โฟร์ แบบแสวงเครื่อง จุดระเบิดโดยใช้วิทยุติดตามตัว ตำรวจเข้ามาทำคดีนี้ ควานหาสาเหตุ และพบว่ามีมากมายเหลือเกิน เนื่องจากกลมบางกรวย เป็นผู้กว้างขวางคนหนึ่ง ในเขตจังหวัดนนทบุรี ซึ่งมีกิจการหลายอย่าง ทั้งสถานบันเทิง หนังสือพิมพ์ท้องถิ่น และคิวรถจักรยานยนต์รับจ้าง นอกจากนี้ เขายังเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรง ของวงการมวยและม้า ที่ผ่านมา โดนขาใหญ่ในวงการมวยเพ่งเล็ง เพราะมีชื่อพัวพันกับการล้มมวยหลายครั้งด้วยกัน มีรายงานว่าการล้มมวยของกลมบางกรวย ไม่ใช่การล้มมวยแบบธรรมดา แต่เป็นการล้มซ้อนล้ม โดยคู่มวยที่กลมบางกรวยเล็งเอาไว้ว่าจะจ้างล้มแต่เกิดมีเซียนคนอื่นติดต่อจ้างล้มไว้ก่อน กลมบางกรวย ก็จะใช้วิธีจ้างอีกฝ่ายล้มซ้ำอีกรอบและมั่นใจว่าไม่พลาดทุ่มแทงอย่างหนักแต่สุดท้ายก็ต้องเสียยับเยิน ซ้ำก่อนเกิดเหตุ กลมบางกรวยมีปัญหากับกรรมการสนามมวยหลายครั้งแล้ว ที่สนามมวยลุมพินีรู้ๆกันอยู่ว่าเป็นสนามมวยของทหารผู้บริหารส่วนใหญ่ก็เป็นทหารแทบทั้งสิ้นแต่ผ่านไปหลายปีคดีระเบิดรถของกรมบางกรวย ก็ยังไม่สามารถจับมือใครดมได้ และเมื่อในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ถูกตำรวจจับกุมพร้อมพวกข้อหาฉ้อโกงและซ่องโจรจากกรณีล็อกหวยรางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เลขที่ออก หนึ่งหนึ่ง สามสาม หนึ่งหนึ่ง ซึ่งถือเป็นการล็อกหวยครั้งประวัติศาสตร์สั่นสะเทือนการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไปอย่างมากภายหลังความลับวิธีการล็อกตัวเลขได้ถูกเปิดโปงออกมา เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เจ้ามือหวยใต้ดินทั่วประเทศออกใบปลิวเปลี่ยนเงื่อนไขการจ่ายรางวัล พร้อมกับแจ้งให้ลูกค้าทราบโดยอ้างว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลล็อกเลขติดต่อกันมาหลายงวดทำให้ลูกค้าถูกรางวัลเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้น เจ้ามือไม่มีเงินจ่ายและในวันเดียวกันนายชัยวัฒน์ ภักษะภักดีผอ.สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลในสมัยนั้น ต้องออกมาชี้แจงว่าการเปลี่ยนเงื่อนไขรับแทงหวยใต้ดินไม่เกี่ยวข้องกับสำนักงานสลากและยืนยันว่าไม่มีเลขล็อกส่วนงวดที่เป็นปัญหาเลขล็อก นายชัยวัฒน์กล่าวว่าน่าจะมาจากรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ออกหมายเลข หนึ่งหนึ่ง สามสาม หนึ่งหนึ่ง เนื่องจากกรรมการที่เป็นตัวแทนจากผู้เข้าชมการออกรางวัลก้มดูลูกบอลขณะล้วงจากภาชนะ ทำให้ประชาชนคิดว่าได้จดตำหนิลูกบอลที่บรรจุหมายเลขได้ วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นายตำรวจนายหนึ่งออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างหมดเปลือกว่า ผู้ทรงอิทธิพลในวงการมวย และการพนันรายหนึ่งอักษรย่อกอ อยู่เบื้องหลังการล็อกเลข นายตำรวจท่านนี้ยังบอกอีกว่าขั้นตอนการล็อกเลขเริ่มจากซื้อตัวคนในสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนำสารเคมีที่มีคุณสมบัติเด่นคือไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่เรืองแสงเมื่อมองผ่านคอนแทคเลนส์ชนิดหนึ่งนำไปฉีดพ่นในลูกบอลทึบแสง ที่บรรจุหมายเลขแต่ละตัวเอาไว้กำหนดไว้ว่าลูกบอลทึบแสงที่ทำตำหนิไว้ จะใส่หมายเลขอะไรในแต่ละงวดรางวัลซึ่งจะทำตำหนิลูกบอลทั้งหกชุดที่ใช้ในการออกรางวัล ชุดละหนึ่งลูกเพื่อป้องกันการสลับสับเปลี่ยนระหว่างการออกรางวัล จากนั้นส่งคนไปลงทะเบียนเป็นกรรมการเข้าร่วมการออกรางวัลครั้งละหลายคนเพื่อให้มีโอกาสขึ้นไปออกรางวัลผู้ที่ได้ขึ้นไปจะใส่คอนแทคเลนส์ชนิดพิเศษเพื่อตักลูกบอลที่มีตำหนิได้ถูกต้อง วิธีนี้ใช้กับการออกรางวัลได้ไม่เกินสองหรือสามหลักเพราะกรรมการอีกส่วนหนึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ไม่สามารถบังคับได้ วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผู้ทรงอิทธิพลอักษรย่อกอออกมาแถลงข่าวจนทุกคนทราบว่าเขาคือนายณรงค์อุ่นแพทย์หรือกลมบางกรวย ผู้ที่ตกเป็นข่าวอยู่เบื้องหลังหวยล็อกและยังออกมายืนยันเสียงแข็งว่าไม่เคยเข้าไปเกี่ยวข้อง วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นายชัยวัฒน์ ภักษะภักดีผอ.สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกล่าวว่าได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วตั้งแต่การควบคุมเครื่องมือรวมทั้งประชาชนที่เข้าร่วมในวันนั้นโดยมีการนำเทปวิดีโอมาเปิดดูวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตำรวจกองปราบปรามออกหมายจับนายสมตระกูลจอบกระโทก ผู้ที่ขึ้นไปตักลูกบอลงวดรางวัลที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ข้อหาฐานร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์และฉ้อโกงประชาชน วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครบกำหนดฝากขังนายสมตระกูลจอบกระโทกโดยมีนายประกันขอยื่นประกันตัว และศาลอนุญาตและมีผู้มารับตัวหายสาบสูญไปจนบัดนี้ ซึ่งเชื่อว่า ทำเป็นขบวนการ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กระทรวงมหาดไทยอนุมัติหมายจับนายทองสุขชนะการีและพันอากาศเอกกิติชาติกุลประดิษฐ์เจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างโยธากรมสื่อสารทหารอากาศดอนเมืองในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์และร่วมกันฉ้อโกงประชาชน เนื่องจากนายสมตระกูลจอบกระโทกให้การซัดทอดว่าทั้งสองร่วมในขบวนการ นอกจากนี้ยังให้การรับสารภาพถึงขั้นตอนต่างๆว่าก่อนที่จะออกรางวัล งวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ขบวนการล็อกเลขประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คนเปิดโรงแรมแห่งหนึ่ง ที่อยู่ใกล้เคียงกับสถานที่ออกสลากซ้อมวิธีล็อกเลขรวมทั้งการพ่นสารการตักลูกบอลสับเปลี่ยนหางตั๋วผู้ชมก่อนที่จะเดินทางไปสถานที่ออกสลากในวันรุ่งขึ้น โดยนายทองสุขรับผิดชอบประจำเลขหลักหมื่นวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตำรวจกองปราบปรามตรวจค้นบ้านนายณรงค์อุ่นแพทย์หรือกลมบางกรวยจากนั้นเชิญกลมบางกรวยไปสอบปากคำที่กองปราบปรามซึ่งเขายืนยันว่า ไม่เคยเกี่ยวข้องกับขบวนการล็อกเลขและไม่เคยจ้างใครไปดูการออกสลาก และตัวเองก็ไม่เคยไปดูยอมรับว่าส่งลูกน้องไปนั่งสังเกตดูผลการออกรางวัลทุกครั้ง เพราะเป็นสิ่งไม่ผิดกฎหมายส่วนเรื่องที่มีการจ้างเป็นรายหัวนั้นตนไม่ทราบเรื่อง ในวันเดียวกันตำรวจกองปราบปรามตรวจค้นบ้านนายอัตชัยหรือกาเหว่าเถื่อนกรุงอายุ ยี่สิบเก้า ปี คนดูแลนักมวยในค่ายกอบางกรวย พบหางตั๋ว ผู้เข้าชมการออกสลากกินแบ่งของสำนักงานสลากจำนวนหนึ่งและพบเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตสีน้ำตาลดำซึ่งเป็นเสื้อที่เหมือนกับผู้เข้าชมการออกสลากใส่เข้าไปนั่งชมการรับหางตั๋วในวันออกสลากงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในครานั้นนายอัธชัยยอมรับว่าทำหน้าที่เกณฑ์คนให้เข้าไปรับตั๋ว เพื่อเข้าไปนั่งดูการออกสลากโดยจ้างคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง ที่อยู่ในย่านบางกรวยเข้าไปร่วมชมการออกรางวัลงวดละห้าสิบคน ให้ค่าจ้างคนละสองร้อยบาท ถ้าผู้ที่เข้าชมคนไหนได้รับการจับหางตั๋วให้ขึ้นไปตักลูกบอลก็จะได้รับเงินเพิ่มห้าร้อยบาท และในวันเดียวกันตำรวจตรวจค้นโต๊ะสนุกเกอร์ของกรมบางกรวย พบลูกปิงปอง ติดเบอร์ศูนย์ถึงเก้าจำนวนหกกล่องกล่องละสิบลูก ซึ่งนายณรงค์อ้างว่า ลูกน้องของตนเคยทำหวยปิงปอง เมื่อ สี่ห้า ปีก่อนแต่ตอนนี้เลิกทำแล้ว นอกจากนี้ นายณรงค์ยังยอมรับว่าได้จ้างคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง เข้าไปสังเกตการออกรางวัลโดยแต่ละครั้งจะเสียค่าใช้จ่ายประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาท วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นายอุเทนเจนศักคูหัวหน้าสำนักผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้เข้าพบตำรวจเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมในฐานะพยานนายอุเทนให้การว่าอยู่ในเหตุการณ์ออกสลากสังเกตเห็นประชาชนที่ขึ้นไปตักลูกบอลบางคนมีพิรุธจนกระทั่งมีการออกสลากเสร็จสิ้นเจ้าหน้าที่แจ้งให้ทราบว่าลูกบอลบรรจุเลขรางวัลจำนวนสามลูก มีลักษณะผิดปกติเมื่อนำลูกบอลทั้งสามลูกมาตรวจสอบพบว่ามีผงสีขาวติดอยู่แต่ก็ไม่สามารถพิจารณาตัดสินอะไรได้เนื่องจากการพิจารณาหรือมีมติใดๆจะต้องทำในรูปของคณะกรรมการวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นายชวลิต เศรษฐเมธีกุล รองปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการล็อกเลขการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เปิดเผยภายหลังการประชุมว่า ได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่า มีการกระทำบกพร่องและทุจริต เนื่องจากพบสารสีขาวที่ลูกบอลอุปกรณ์ที่ใช้ในการออกสลากแต่ทั้งนี้ต้องมีการพิสูจน์ต่อไปว่ามีบุคคลใดเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างไร และใครรับผิดชอบในขั้นตอนใดบ้างวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สอง พันห้าร้อยสี่สิบสี่ คดีนี้มีผู้ต้องหาทั้งหมด แปด คน พนักงานสอบสวนเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหา เจ็ด คน รวม สี่ ข้อหาคือ หนึ่ง ร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์ สอง ฉ้อโกงประชาชน สาม อ้างยี่ และ สี่ ซ่องโจร ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ นายณรงค์อุ่นแพทย์ หรือกลมบางกรวย วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีการล็อกเลข การออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้มีการสรุปผลว่า ผลการออกรางวัลที่ หนึ่ง ประจำงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งออกหมายเลข หนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่ง มีข้อพิรุธจริง ตามที่ปรากฏเป็นข่าว เนื่องจากพนักงานของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ควบคุมการออกรางวัลในงวดดังกล่าว ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ทำให้เกิดข้อสงสัยในการออกรางวัล ไม่ว่าจะเป็น หมายเลขหางบัตร กับรายชื่อที่ขึ้นไปตักรางวัลนั้นไม่ตรงกัน แต่เจ้าหน้าที่กลับนิ่งเฉย ไม่ขานชื่อตัวแทนจากฝั่งประชาชน ก่อนขึ้นไปตักรางวัล ซึ่งตามปกติจะต้องขานทั้งหมายเลขหางบัตรและชื่อ วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พบเจ้าหน้าที่จำนวน เจ็ด คน บกพร่องต่อหน้าที่ โดยมีมติให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย เพื่อลงโทษต่อไป ต่อมา ตำรวจส่งสำนวนให้อัยการ และอัยการส่งฟ้องศาล ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศาลฎีกาได้พิพากษาจำคุกกลมบางกรวย และเพื่อนร่วมแก๊งรวม หก ปี ในข้อหาฉ้อโกงและซ่องโจร กลมบางกรวยได้เข้ามอบตัวเพื่อเข้าเรือนจำ ในสภาพผู้ป่วยหนัก ในอาการเส้นเลือดในสมองแตก กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายณรงค์อุ่นแพทย์ หรือกลมบางกรวย ได้เสียชีวิตลงด้วยวัย หกสิบเจ็ด ปี หลังป่วยหนักด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก ต้องนอนติดเตียง รักษาตัวเป็นเวลาหลายปี เป็นการปิดฉาก ตำนานหวยล็อกของสยามประเทศ ทุกคดีที่เลือนหายไปจากสังคม เราจะสืบเค้น เฟ้นหาทุกคำตอบที่นี่ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ